Everybody fucking jump!
โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงเรื่อง อ่ารถแต่งนะครับ รถแต่งนะครับว่า นะครับ ความรับผิดชอบนะครับของช่างเนี่ย ที่รับงานรถแต่งนะครับหนึ่งคันจะมีอะไรบ้างนะครับ ที่เขาคิดคุณเนี่ย คันหนึ่งติดหมื่นนะครับ เป็นหมื่นบางคันก็ประมาณ นะครับ บางคันประมาณเจ็ดแปดพันเก้าพันว่าทำไมมันแพงจังนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ อย่างแรก นะครับ อย่างแรกเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ นี่คืองานนะครับ งานห้าสิบหกชักเดิมที่ผมรับอยู่ นะครับ ห้าสิบหกชักเดิม ถามว่าทำไมต้องคิดแพงนะครับ อย่างแรกนะครับ จริงๆแล้วมันก็คิดไม่แพงหรอกนะครับ ก็ตามอะไรนะครับ ตามอะไรทุกอย่างนะครับ ราคาถามว่าช่างจะได้กำไรเยอะไหมจริงๆแล้วมันก็บางคันก็แทบจะไม่ได้กำไรด้วยซ้ำนะครับ บางคันก็อาจจะขาดทุนด้วยซ้ำไม่ได้อะไรเลยนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ อย่างแรก หนึ่งค่าอะไหล่นะครับ ความรับผิดชอบความความรับผิดชอบนะครับ เรื่องค่าอะไหล่มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งถ้าในขณะที่คุณกำลังไล่รถอยู่เนี่ยนะครับกำลังไล่รถอยู่หนึ่งลูกสูบติดนะครับสองก้านติดนะครับก้านล็อก นะครับ ความรับผิดชอบนะครับ อยู่ที่ใครหนึ่งนะครับ ความรับผิดชอบอยู่ที่ช่างนะครับ อยู่ที่ช่าง นั่นคือเข้าเนื้อนะครับหนึ่งอย่างนะครับ เหมือนอย่างคันนี้นะครับ ก็ไม่ได้เกิดปัญหาผิดพลาดอะไรนะครับ ก็แค่มันถอดเข้าถอดออกนะครับสามสี่รอบนะครับสามสี่รอบนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในการถอดการถอดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีพวกเรื่องค่ากาวค่าปะเก็นนะครับ ค่ากาวค่าปะเก็นบางทีมีความเสี่ยงนะเกี่ยวกับเรื่องน็อตอย่างขันเข้าขันออกเนี่ยความเสี่ยงนะครับน็อตคอท่อขาดน็อตเสาเสื้อขาด มีทุกอย่างนะครับ มีความเสี่ยงทุกอย่างนะครับ ที่มันจะเกิดขึ้น นะครับ อย่างบางคนเนี่ยนะฮะไม่ให้เวลาช่างนะฮะไม่ให้เวลาช่างบางทีเนี่ยเอารถมาจอดเอาไว้นะฮะบางที เอามาจอดไว้เมื่อวานวันนี้มาถามแล้วช่างเสร็จหรือยัง นะครับ บางทีก็คิดในใจว่าแม่งห้าเก้าห้าแปดห้าหกนะครับ แต่ว่าแม่งอยากให้เสร็จวันเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับนะครับ นะอย่างไรก็ช่วยเห็นใจกันด้วยนะครับ เห็นใจช่างไม่ใช่ไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะฮะก็คือหลาย ๆ ช่างหลาย ๆ คนนะก็คือต้องให้เวลาช่างนะฮะบางทีนะฮะก็แฟร์ๆกันบ้างแฟร์ๆกันบ้างแฟร์ๆยังไงนะครับหนึ่งนะครับ การไล่รถนะครับ ถ้าช่างไล่รถนานอย่าไปเร่งนะครับ อย่าไปเร่งอย่าไปรีบเขานะครับ อย่างแรกก็คือถ้าเขามีเวลามีโอกาสได้ไล่เนี่ยนะครับ คุณได้รถแรงนะครับ คุณได้รถแรงมีคุณภาพนะครับ ส่วนช่างก็ได้ชื่อได้เสียงนะครับ ต่างคนต่างได้กันทั้งคู่นะครับ แฟร์ๆกันไปนะครับ อ่ะคันนี้นะครับ มาบอกปัญหานะครับปัญหาคันนี้ก็คือเดินเบานะครับ ใส่แคมแล้วเดินเบาไม่อยู่นะครับ ต้องตั้งรอบสูงเพราะตั้งรอบสูงอย่างเดียวก็คัดคัดเท้าคัดตีนนะครับ มันขับไม่ได้นะครับ มันขับลำบากนะผมก็เลยบิดองศาแคมพอบิดองศาแคมเสร็จปุ๊บให้มันเดินเบาได้นะครับ พอบิดองศาแคมเสร็จปุ๊บเนี่ยเกิดปัญหานะครับ เกิดปัญหาอะไรอีกนะครับ เกิดปัญหาก็คือ เนี่ย เห็นรอยไหมที่วาล์วไอดีนะครับ วาล์วชนหัวลูกนะครับ พอวาล์วชนหัวลูกเสร็จปุ๊บก็ต้องแก้นะครับ แก้ไง ก็ต้องถอดลูกออกมาหลบวาล์วใหม่ นะครับ อ่ะมันจะมีรอย เดี๋ยวดูก่อน เห็นไหม มันไม่เห็นอะ มันจะมีรอยอยู่เห็นไหม อ่าที่วาล์วไอดีนะครับด้านบน นะครับ มันคือรอยที่ วาล์วมันชน นะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการแก้ปัญหานะฮะ ที่ช่างหลายๆคนก็ต้องยอมขาดทุนนะฮะยอมขาดทุนก็คือต้องถอดเข้าถอดออกหลายๆรอบนะครับยังไงก็ถ้าช้านิดหน่อย ถ้าช้านิดหน่อย ดึงเวลานิดหน่อยก็อย่าไปว่าเขานะครับ ก็อย่าไปว่า เพราะว่าบางทีเขามีเหตุผลของเขานะก็เหมือนผมอะผมก็มีเหตุผลของผมนะครับ มีการไล่รถต้องใช้เวลานะครับ คันคันหนึ่งกว่าจะเสร็จได้แต่ละคันนี่มันมันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ก็ยังไงก็นะครับ คลิปนี้เอาไว้เป็นแนวทางแล้วกัน นะครับเผื่อว่าลูกค้าหลายคนจะเข้าใจนะครับแฟร์ๆกันไป ช่างไล่รถนานคุณได้รถดีมีคุณภาพช่างก็ได้ชื่อเสียงนะครับงั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปนะ อาจจะมีคลิปเอาไปขี่นะครับ ตอนเย็นๆ เมื่อวานก็นัดว่าจะลงคลิปเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ วันนี้ก็ยังไม่แน่นอนทีว่าฝนจะตกหรือเปล่า ถ้าฝนไม่ตกก็จะได้ดูคลิปกันนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปละ
Everybody fucking jump!